POCO X5 และ X5 Pro เผยภาพเรนเดอร์อย่างเป็นทางการก่อนเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ กับกล้องหลังความละเอียด 108 ล้านพิกเซล พร้อมกับหน้าจอ refresh rate 120Hz กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการพบรายชื่อ POCO X5 5G และ X5 Pro 5G ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราไปสักระยะหนึ่งนะครับ ล่าสุดก็มีการปล่อยภาพเรนเดอร์ของทั้งสองว่าที่มือถือรุ่นนี้เนี่ยออกมาเพิ่มเติมกันให้เราได้เห็นนะครับ POCO X5 Series เนี่ยทั้ง2รุ่นนะครับจะมาในดีไซน์แบบใหม่นะครับที่มีความคล้ายคลึงกันกับ POCO X5 5G นะครับที่มีหน้าจอลงโค้งเป็นแบบ True 2.5D ครับพร้อมกันในเรื่องของฝาหลังนะครับด้านลงโค้งตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับรุ่น Pro ก็คือ POCO X5 Pro 5G มีขอบของตัวเครื่องที่แนบเหลี่ยมนะครับเป็นแบบเหลี่ยมฝาหลังของตัวเครื่องด้านหลังจะเป็นประกายไม่ลงโค้งนะครับโดยทั้ง2รุ่นเนี่ยจะมีกล้องทั้งหมดนะครับ3ตัวด้วยกันในกล้องหลังได้แก่ POCO X5 5G จะมีกล้องเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล ในส่วนของ X5 Pro 5G เนี่ยคือตัว Pro กล้องจะมากกว่าที่ 108 ล้านพิกเซล สเปคเบื้องต้นนะครับของมือถือทั้ง 2 รุ่น อันตัวแรกก่อนเลย X5 เฉยๆก่อนนะ หน้าจอ AMOLED ครับ 6.67 นิ้ว Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz ครับ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 695 5G RAM 6 GB แล้วก็8 GB แบ่งเป็น 2 รุ่น เช่นเดียวกับหน่วยความจำ ROM 128 256 กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์กับการชาร์จที่เร็ว 33 วัตต์ครับ กล้องหลังเขามี 3 ตัวเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 ล้านพิกเซล และกล้องหน้า 13 ล้านพิกเซลคุณสมบัติป้องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP54 ครับ มี 3 สีให้เลือกได้แก่สีเขียว ฟ้าแล้วก็ดำครับ มาที่รุ่นพี่อย่าง POCO X5 Pro 5G นะครับ มือถือรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ให้ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz หน้าจอเป็น Gorilla Glass 5 นะครับ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 778G 5G ให้ RAM เป็น 2 รุ่นคือ 6 GB แล้วก็ 8 GB ครับ ROM เช่นเดียวกัน 128 256 กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว 67 วัตต์ กล้องหลัง 3 ตัวครับเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 นะครับ กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล คุณสมบัติกันน้ำฝุ่น IP68 3 สีได้แก่สีฟ้า สีดำ แล้วก็สีเหลืองโปโกะนะครับ POCO X5 Series ทั้ง 2 รุ่นนั้นจะมีการเปิดตัวในช่วงเวลาใดนะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งส่วนตัวก็รุ้นในเรื่องของราคาด้วยแหละ เพราะว่า POCO เนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นมือถือในราคาที่คุ้มค่าและสเปคที่แบบสเปคดีจังเลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะแบบจะตีตลาดในส่วนนี้เอาใจคนที่ชอบแบบชอบสเปคดีๆ สเปคแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งมีใครนะครับอยากได้มือถือรุ่นนี้บ้างก็เม้นบอกใต้คลิปนี้ได้ครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
Pro 5G.
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย